ครับ
มากับเทียวอาร์ม
ของแท้เลย
ครับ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 
ครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ไม่ใช่
ครับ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 นมัสการครับ
ครับ
ครับมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
ปัตตานีครับ
ว้าว
ตอนนี้
ผมมาจากปัตตานีเลยเหรอ
ดูยาอยู่ประมาณสัก2-3 เดือนมั้ง
แล้วตอนมาพระพุทธเจ้ามายังไง
มานั่งเครื่องมา
อ๋อนั่งเครื่องมา
แล้วก็รถที่นี่ไปรับ
อ๋อโอเคโอเค
เครื่องแล้วก็ทางบริษัทไปรับ
อ๋อ
แล้วก็มานอนโรงแรมเมื่อคืน
อ๋อมาพักตรงใกล้ๆนี้
แล้วก็ เจอคันนี้ก็จองอีกคันหนึ่ง
ตอนแรกมันมารับคันนี้นี่
มาด้วยกัน มารับคันนี้แล้วก็มาจองคันนี้เลย
ใช่ค่ะมาจอง แล้วก็จอง
แล้วดูแลค่าเครื่องให้พระพุทธเจ้าอ่ะ
ดูแลค่าห้องค่ะแล้วก็ค่า
ไม่ เออราคาเครื่องให้ไปยัง เดี๋ยวผมดูแลค่าเครื่องบินให้
อ๋อเดี๋ยวต้องดูคันนี้ฮะ
ได้ได้ได้
เพราะว่าคันนี้ออกคันนี้กลับก่อน
อ๋อ
คันนี้กลับไปดูวันก่อน
อืม
แต่จองเรียบร้อยแล้ว
ครับลองขับลองอะไรดูยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
น้องเขา มาด้วยกัน
อ๋อ
เขาดูในเพจแล้วแหละใน TikTok 5 คนเขาดูใน
มาทั้งหมด5 คน
TikTok แล้วก็ชอบอยู่คันนี้มาดูกัน
อ๋อ
จริงๆแล้วจะเอา isuzu คันนี้แต่เอาไปลองขับดูมันอืด เครื่องมัน
ตัว isuzu เป็นอย่างนั้นมัน1,900
ครับ
สไตล์นั้นอยู่แล้วครับพี่ อันนี้มัน2,400แล้วมีโหมด eco โหมด power
มานี่มานี่
<laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
นี่เขาจองคันนี้
สวัสดีครับสวัสดีลูกสวัสดีครับไม่สวัสดีครับพี่
ถ่ายไปก่อนทางนู้น
กะเราคันเดียว
ว่าอยู่
แล้ว
ว่าอยู่
ไม่รู้ยังไงไปซื้อ
ไม่ <laughs> เข้าใจคำว่าไม่รู้ยังไง แล้วพี่มาไกลจังมาตั้งปัตตานี
มาไกลจังครับมาไกลปัตตานี
โอ้
ใช่ค่ะมาไกลมากพันกว่า
ถ้าขับรถก็
พันกว่า
กิโลอ่ะ
พันกว่ากิโล
กิโลนะ
ปัตตานีเลย
โอ้ แล้วไม่ซื้อรถแถวนั้นมาทำไมมาไกลจัง
FC
FC นั่นเลย
เฮียเยอะแยะ
FC หมดเลย
โน่นแม้แต
FC หมดเลย
่
พระคุณเจ้าพระคุณเจ้า
โน่นไง พระคุณเจ้าเดินยังสามาถึงนี่เลย
อืม
เขาว่าเดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อน ดูนี่ก่อนละอันนี้เล่นเล่น
ผ่านมาตั้งหลายเต็นท์
โอ้ใช้คำว่าเป็นร้อยครับ
ใช่เป็นพันก็ว่าได้นะ
อืม โอ้
แล้วมาจบที่นี่ได้ไงไม่รู้
อืม ลูกสาวอาบน้ำไหมอยากอาบน้ำไหมเขางองแงไหม แล้วกลับนั่งไปหมดเหรอครับรถ
หมดฮะหมด
จะไปเขาใหญ่ก่อน
นี่ไง เที่ยวก่อนแล้ว
คืนนี้จะไปพักที่อะไรนะวังน้ำเขียว
อ๋อ ครับพี่วันเกิดไม่ไกล2 ชั่วโมง
แล้วก็เข้าเขาใหญ่แล้วก็กลับ
กลับปัตตานีนะฮะ
ปัตตานี
โอ้
ก็ค่อยสลับ ขับได้ทั้งหมดเลยทุกคนขับได้หมดเลย
อ๋อ แล้วกลับพี่เอาคันนี้กลับก่อน
เอาคันนี้ก่อน
ไม่แล้วนั่งไม่เบียดกันเหรอครับพี่
นั่งข้างหลัง3 คนนะ
อ๋อมีตัวเล็กไปด้วย เอาอธิบายใช้รถหมดเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยค่ะช่างแนะนำแล้ว
โอเค อ๋อโอเค ครับครับครับนมัสการครับ
ให้เจริญรุ่งเรือง
ครับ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  หนูแล้วยังไม่ได้ให้ค่าเครื่องบินเหรอ
ยังค่ะ
ฮะแล้วพี่ก็มากี่คน
ห้าท่าน
5 คนใช่ไหมยังไม่ได้จ่ายเลยใช่ไหม
ยังค่ะยังไม่ได้ให้อะไร
พี่ที่มาด้วยกันใครเป็นคนขับคันนี้
สลับกันฮะ
อ๋อได้
คันนี้เดี๋ยวผมขับก่อน
อันนี้ผมฝาก ผมอยากให้ ได้ครับพี่ ได้ครับพี่ครับครับครับพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ได้ครับพี่ เที่ยวสนุกนะครับเดินทางปลอดภัยได้พี่นะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับครับโชคดีครับโชคดี ครับ
แต่ว่านี่เป็นโปรเจคเตอร์
ขอให้รถคันนี้ไปดีมาดีนะครับเดินทางปลอดภัยไปไม่ซ่อมนะ ไปอยู่ปัตตานีนะครับนะไปดีมาดีนะลูกไปดูแลปกปักรักษาเจ้าของใหม่ด้วยนะครับ โอ้ด้านหลังกระเป๋าเต็ม มีทาง นี่กระเป๋าเยอะเลยครับ จองเครื่องบินเองนั่งเครื่องมาจากปัตตานี ไม่เคยเห็นรถมาดูรถและรับรถกลับบ้านและแวะเที่ยวที่เขาใหญ่และค่อยเดินทางกลับปัตตานีวิ่งพันกว่าโลไม่รักไม่เชื่อไม่กล้ามาครับ ครับสวัสดีครับ